เมื่อวานคือปีนน้ำตกจนหัวใจจะหลุด วันนี้ขอเบรกความบูไว้ก่อน มานุ่มๆกันที่หัวหินดีกว่า เริ่มด้วยตามหาร้านเด็ด นอนโรงแรมที่วิวดีจนไม่อยากจะเช็คเอาท์ แล้วไปปิดท้ายที่หาดทรายน้อย feel แบบไม่ต้องปีนอะไรแล้ว ขอแค่เดินชิลก็พอ
คนมีเรื่องจะบอก เรื่องมันได้เกิดขึ้นแล้ว น้ำมันรถมันขึ้นว่าขับได้อีก 137 กิโลแต่ทางที่เราจะไปคือ 147 แต่ข้างทางแม่งคือแบบว่า
มีคอนเทนต์ไหนเหี้ยมันตอแหล
ไม่มีอะไรเลย
มีคอนเทนต์มันปลอม
มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าเสยมึงอย่าเฉยไอ้คนไม่สบาย
มึงก็รู้ว่าปลอมเลย มันข่าวหาแต่เสือกข่าวหาข่าวหาข่าว
เราถึงแล้ว จองไว้ชื่อมิมี่ค่ะ
เลือกตัวได้เลย
บอกว่าตอนนี้เราแบบว่ามากินที่ร้านหรอยในหลืบใช่ปะแล้วก็คือแบบคนน้อยแล้ว เพราะว่ามันแบบมีสาขาหนึ่งเราสั่งปลาเต่าเต้ยแล้วก็ซาซิมิปลาไทยแล้วก็อะไรแกงอะไรของแกนะ
ส้ม
แล้วก็แกงส้มไข่ปลาริวซิวริวกิวอะไรทุกอย่างปลาเต่าเต้ยมาแล้ว
ไข่ปลา ครับ
ค่ะปลาเต่าเต้ยเราแบ่งครึ่งหนึ่งมาต้มอีกครึ่งหนึ่งไปทอด เพราะว่ากลัวว่าจะกินไม่หมดเดี๋ยวเราลองแบ่งกันแบบหลากหลายเขาบอกว่าปลาเต่าเต้ยอ่ะจะหวานกว่าเนาะจะหวานและนุ่มกว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ข้าวสวยเขามันเป็นแบบ
ข้าวในโดเรมอนนะ
ข้าว เนี่ยโดเรมอนเร็ว ปลาที่เป็นหม้อไฟเต่าเต้ยคือเขาจะมีผักมาให้ด้วย
เร็วโคตรเร็ว ตลอดเวลาเลยทีเดียว
เราก็จะฟิก คือแบบปลาเขาน่ากินดีเนาะ อ่ะแล้วกินเลยใส่
ปลา เอาหัวปลา พูดช่วยได้เป็นหูหนวก ช่วยด้วย
ก็รู้สึกว่าอร่อยทุกอย่าง
มันร้อนอ่ะ
เออมาดี อร่อยไหมอร่อยอร่อย
ก็
จะร้อน
มันแบบร่วงอ่ะ มันแบบมันกรอบใช่ไหมแล้วมันแบบว่าคือกระเทียมก็หมดแล้วไม่หอม หอมหอมกระเทียม กินข้าวดีกว่า
อือฮึ
อันนี้เราจะมาชิมปลาเต่าเต้ยกันนะ
ดีไหม
ชิมกับอะไรดีอ่ะ
อะไรก็อร่อย
ขอชิม น้องปลาเต่าเต้ย อืม
ปกติถ้าก็คือ
นุ่มนุ่มมาก หวานหวานเจี๊ยบเลย ปลาใส่น้ำตาล อืม
แล้ว
เนื้อปลาหวานมากเข้ามาทีแรกก็
เราเดินทางกันต่ออีกนิดนึงเพื่อไปที่โรงแรม ที่นี่คือ เดอะสแตนดาร์ดหัวหิน โรงแรมสุดชิคจากเครือเดอะสแตนดาร์ดที่โด่งดังจากนิวยอร์ก ลอนดอน และมัลดีฟส์ตอนนี้มาเปิดริมทะเลหัวหินแบบบูติกสุดๆ กลายเป็นจุดหมายพักผ่อนที่ทั้งสายแฟร์สายคาเฟ่และสายชิล โรงแรมกว้างมาก มีหลายโซนให้พัก ทั้งโรงแรม วิลล่า แถมมีสระน้ำติดชายหาดสุดอลัง ราคาที่พักที่เราได้มา เริ่มต้น 3,900 บวกอาหารเช้า 750 บาท เสิร์ฟถึงห้อง
ได้แล้วเช็คอิน โรงแรมเดอะสแตนดาร์ดหัวหิน เช็คอิน ว้าว ครับ
อันนี้แบบเขาบอกว่าเป็น welcome drink น้ำอะไรนะ drink มาอะไร
น้ำเขาเปรี้ยวหอมสดชื่นมากเลยทุกคน
เนี่ยไปที่ห้องกัน คือที่นี่แบบต้นไม้เยอะมากอะ ห้องน้ำนะทุกคน
ชอบที่นี่เพราะที่นี่จัดสวยและร่มรื่นมากๆ
คือมันเป็นแบบว่าห้องพักอะไม่จำเป็นต้องเห็นวิวทะเลก็ได้เนอะเพราะว่าเขาจัดสวนสวย
อืม
มันดูแบบเป็นธรรมชาติมากกว่าอะไรเงี้ยที่นี่คือเขาจะมีสปา
ใช่
มีจิม มีแบบมีที่เป็นเขาเรียกอะไรนะร้านอาหารแล้วก็
อาหารไทยที่เป็นแบบไทยไทยสักยะกับ ลืมแล้วกันเห็นเขาอธิบายแล้วก็ลืม
นั่นแหละเอาเป็นว่ามีอาหารสองโซน
อันนี้คือทางเดินระหว่างการไปสระน้ำนะ คือเอาจริงๆ มันก็แบบไกลประมาณนึงอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าจากเป็นห้องต้นๆ แต่ระหว่างทางเดินก็คือสวยและร่มรื่นมากๆจริงๆอะ
อันนี้จะแบบเป็นโซนสระว่ายน้ำมาทุกคน เนี่ยเห็นปะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับคาเฟ่ให้คนเข้าไปกินได้นะ ก็คือถ้าคนนอกมาก็จะมาโซนนี้มาเป็นโซนร้านอาหารมากกว่า ก็คือ ดีบรรยากาศดีมาก ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ อยู่บรรยากาศต่างชาติสุดๆ ไปแล้วเดี๋ยวเอาไปเล่นน้ำ กันดีกว่า ไปจับจองพื้นที่อุ๊ยเขามีบาร์ด้วยนะ ตรงนู้น
คือบรรยากาศตรงสระน้ำอ่ะคือบรรยากาศดีมากๆเห็นวิวทะเลสวยมากๆแล้วส่วนตรงสระน้ำใช่ไหมคือมันจะมีทั้งแบบว่าโซนเด็กและโซนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถนั่งในน้ำได้ด้วยนะคือโคตรดีอะจริงๆอันเนี้ยคือไปเป็นแบบแช่น้ำถ่ายรูปกรุบกริบ อันนี้แบบแช่น้ำเลยแช่น้ำฉ่ำเลยอันเนี้ย แล้วเราก็ทำมันเป็นแบบว่าแซงๆมาแบบตากแดดแบบแดด feel ฝรั่งฝรั่งกี่โมง นั่นแหละมันก็ได้ feel mood เนี้ยเนาะ บรรยากาศข้างนอกคือแบบเห็นวิวทะเล แบบเหมือนแบบเป็นหาดส่วนตัวทุกคนนึกออกปะ อันนี้มาเป็นแบบว่าเหมือนอยู่ USA อะ เออมาดิก็คือโพสต์ไปแบบสวยๆฉ่ำๆนะทุกคน อันเนี้ยคือเราเดินไปสั่งน้ำและเฟรนช์ฟรายมากินริมน้ำเลยให้มันแบบว่าเออเล่นน้ำแล้วหิวอ่ะก็เลยเอามากินหน่อยนะ แล้วก็เป็นพ็อปถ่ายรูปด้วย
ครับหลังจากถ่ายรูปเสร็จ บานมาก เออเดินไปให้กูหอพ่อแล้วหันมาโพส
สวัสดีทุกคนอันนี้มันคือเช้าวันที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้
อุ้ย
แต่เราก็คือสั่งอะไรนะเซตอาหารเช้ามากินที่ห้องเลยก็เลยใช้บริการของโรงแรมนี้ให้คุ้มค่า อันนี้คือเซตอาหารเช้าของเรา นี่เซตอาหารเช้าของเรา ก็จะมีขนมปังสลัด เอ้ยมีเหมือนกับคล้ายๆ cheese board อ๋อแต่ไม่ใช่ cheese board อะแล้วก็มีน้ำ Earl Grey แล้วก็น้ำส้มมันก็เป็นแบบ egg Benedict แล้วอันนี้ก็จะเป็นแพนเค้กและเป็นอันนี้
เดี๋ยวสิจะได้
คือเราสั่งเป็นชา Earl Grey คือจริงๆเขามีหลายชามากๆเลยนะ
เราจะประชามะนาวผิดหวังเลย
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปอะไรนะ Market Villa ไปซื้อของเพื่อไปทำตั้งแคมป์อีกแล้ว ตั้งแคมป์ที่ไหนนะ หาดวรรณกรนั่นแหละ แล้วคือเมื่อกี้ไป check out ใช่ป่ะ แล้วแบบว่าเหมือนกับทำแก้วแตกไปใบหนึ่งใช่ไหมสรุปว่าก็คือเขาไม่คิดค่าแก้วเลยทุกคน
อุ้ย
ก็คือเหมือนกับว่าไม่ตั้งใจทำแก้วแตกแตกไปใช่ไหมเขาก็แบบว่าถามว่าเออแล้วมีใครได้รับบาดเจ็บไหมคะ หรืออะไรเงี้ยก็คือดูเป็นห่วงเราก็คือเขา service ดีมากๆ เราแบบกำลังมาเลือกวัตถุดิบเพื่อที่จะไปตั้ง camping เห็ดอันนี้อีกแล้วเหรอ เห็ดโง่ๆของเขา แล้วก็คิดว่าจะเอาเนื้อสัตว์สักหน่อย แล้วสิ่งต่อไปที่คุณเขาเลือกก็คือไส้กรอกและ มีแซลมอน เออเนื้ออย่างนี้ดีกว่า นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนนะหาดทรายน้อย คันนี้ก็มาหาดทรายน้อยเหมือนกันกับเราอะ ทุกคนเราถึงหาดทรายน้อยแล้ว อันนี้คือบรรยากาศของหาดทรายน้อยนะ เห็นปะถึงจะเป็นแบบที่ที่คนรู้จักแล้วแต่มันก็คนยังน้อยอยู่อะ ร้อนมากเลย
ไม่ไหวแล้ว
เป็นสิ่งหนึ่งที่เหมือนคนเขาสร้างสถาปัตยกรรมมาแล้วตรงเนี้ย มันสวยนะเห็นปะ
อยู่จุดเดิมอ่ะ พอ เตรียมโพสแอคแอคเออนั่นแหละไอ้หนู
ถ่ายรูปเสร็จละร้อนมาก โอ้ my god หาดทรายน้อยเอาจริงๆปะก็ทรายก็ไม่น้อยนะก็เยอะอยู่ เราสามารถปีนหินตรงนั้นได้ปะหน้าหินตรงนั้น โหถึงไวมากคือพี่เฟรมอะตัวละครใหม่ของคลิปนี้พี่เฟรมเขาขับรถมาจากไหนนะ คีรีวงศ์ก็คือแผนของพี่เฟรมคือเขาไปจากเชียงรายลงไปเบตงปะแล้วอันนี้คือเขาถึงเบตงยังนะอ๋อคือเขาจากเชียงรายขับมอเตอร์ไซค์ลงไปเบตงแล้วจากเบตงเสร็จปุ๊บก็คือขับกลับไป ขยันมากขับมอเตอร์ไซค์แม่เจ้าตอนนี้อยากได้เป๊ปซี่สักขวด เป๊ปซี่ไปเดี๋ยวไปหาน้ำกินกัน